สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องเพ้น channel กันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่พีกันอีกเช่นเคยนะคะโอ้โหวันนี้นะคะเราจะมาเล่นบาร์บี้ให้ทุกคนชมกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึง อ่ะก็มีชุดใหม่ด้วยแล้วก็มีเป็นน้องหมาใหม่นะคะหมาน่าจะเป็นชิวาว่า อ่ะไปดูคลิปบาร์บี้ตอนที่ ตอนน่าจะไหลตอนที่สามนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยน้องหมาไปได้แล้ว ครับเจ้านาย
นี่ไม่ใช่ซีรีส์มาเป็นตอน ทำอะไรมาครับผม ไม่ได้ทำอะไรร้อนใน
โอ้ ย
อยากจะให้พี่เล่น
น้องหมามานี่มา ครับเจ้านาย น้องน้อง
นี่แกฉันซื้อชุดมาใหม่ด้วยแหละ
โอ้ย น่ารักจังเลย
เออแต่ลองใส่ก่อนไหม
แต่ฉันซื้อหมามาใหม่นะ
โอ
หมาเป็นชิวาวา
้ นี่แกลองใส่เสื้อก่อนสิฉันคิดว่ามันใหญ่เกินกับฉันน่ะมันใหญ่จริงๆนะไม่ได้ล้อเล่น
โอ้ยขับยากเธอมันขับมากเลย
โอ้ ฉันต้องไปลองใส่เองแล้วแหละ ทำตัวเฉย
มา พอมาดูชุด สัตว์ตัวใหม่ก็จะลืมตัวเก่าไปตลอดเลย โอ้ย พวกสาวๆนี่ก็มันซื้อชุดแบบเลยอุ้ยแกว้ายจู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  เออพูดอะไรของมัน มองอะไรเหรอ ไม่ดูจิ สงสัยมองผีว้ายผีหรอกทุย พี่แก ฉันหิวข้าวอ่ะ
ๆหรอแก
เออ
ชุดมันคับมากเลยแต่ฉันก็พยายามใส่จนใส่แล้วมันเป็นไงอ่ะ
ก็ดูสวยดีนะเหมือนเป็นชุดเอิม
แกฉันใส่แล้วมันอ้วน
แกเดี๋ยวฉันไปเรียกเพื่อนมาให้ช่วยทำอาหารนะพอดีฉันตัวใหญ่เกินไปน่ะ
เห็นตรงนี้จะเป็นตัวน้อง
เฮ้ยฉันถูกตามมาเพื่อทำกับข้าวให้อีพวกนี้นะ
ใส่มันก็คับหน่อยอ่ะเพน
พี่เคน นอนพื้นทำไมอ่ะนี่เธอ
ทำไมอ่ะหมื่นสองแสนค่าอะไร
ทำอะไรหรอ เรามาทำกับข้าวกันไหม
ไม่พี่ก็เขาคืนมาแล้วไงหมื่นหมื่น
โอ๊ยโทรศัพท์ใครตกนะ
โทรศัพท์ฉันเอง
สงสัยเป็นของฉัน
ที่ทำตก
เออโอเคไม่เป็นไร
ฉันไม่มีโทรศัพท์แล้ว
โอเคเรื่อง
แกงั้นเดี๋ยวฉันรอนะ
โอ้ แค่นี้
เรามาทำกับข้าวด้วยกัน ทำให้พวกหนุ่มๆ
ตั้งเงินมีโทรทัศน์อยู่ มีโทรทัศน์อยู่มันต้องตั้งเหมือนที่เก่า
แกงั้นฉันล้างมือก่อนละกันนะ โดย
เริ่มใส่ก็ผิด
ล้างมือเสร็จแล้ว งั้น ทำอะไรต่อดี เฮ้ย วันนี้ฉันจะคิดว่าทำซาลาเปาดีกว่า ไม่รู้นะว่าเพื่อนๆฉันจะชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็ขออภัย อุ๊ยฉันล้มไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยจริงๆไม่เจ็บเลย ฉันไม่รอแล้วมันช้าไปเลย ฮะ อย่างแรกฉันจะเอาเป็น เปิดตู้เย็นก่อนดีกว่า สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย จุ๊บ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 